คนมีความผิดมันจะเลิกลักเลิกลักนะ
ค่ะ
ตำรวจก็ฝึกมาวิธีสังเกตคนที่มีความผิดหรือทำอะไรไม่ดีมาก็จะเลิกลักเลิกลักนะล่าสุดนี่เด็กอาชีวะครับมากัน3คนเลิกลักเลิกลักแล้ววิ่งหนีตำรวจก็ต้องวิ่งไล่ตามแล้วสุดท้ายไปเจออะไรไปดูฮะ
หยุดหยุดหยุด เฮ้ยหยุดเลยหยุดเลย เอาปืนวาง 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 นั่งลง นั่งลง โยนปืนเลยเหรอ ครับนี่ครับ มีหรือปืน
นี่เห็นไหม เนี่ยครับตำรวจสภ.พระประแดงครับกำลังไล่ตามนักศึกษาอาชีวะคนหนึ่งครับวิ่งหนีจากท่าเรือข้ามฟากไปยังวัดบางน้ำพึ่งนอกครับโดยน้องคนนี้เนี่ย ตอนที่วิ่งไปเนี่ยเหมือนโยนอะไรบางอย่างออกมาจากตัวเองลงข้างทาง สุดท้ายก็ไปโดนจับกลุ่มตัวได้ข้างโบสถ์เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ท่าเรือข้ามฟากวัดบางน้ำพึ่งนอกครับตำบลบางน้ำพึ่งอำเภอพระประแดงสมุทรปราการระหว่างที่ตำรวจสายตรวจเขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกตรวจตามพื้นที่เห็นเด็กอาชีวะ3คนเลิกลักเลิกลักนะฮะตอนขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนท้ายกันมามุ่งหน้าจะไปท่าเรือข้ามฟากเจ้าหน้าที่ก็บอกอ้าวหยุดก่อนนี่หนูหยุดก่อนปรากฏว่าอีกคนซ้อนท้ายกระโดดลงจากรถแล้ววิ่งหนีฮะเจ้าหน้าที่เอาและ วิ่งตามก็เนี่ยฮะกว่าจะได้ตัวมาเล่นเอาเหนื่อยเหมือนกันนะฮะอายุประมาณสัก 17-18 ได้ทั้ง3คนพร้อมอาของกลางเป็นปืนแบบไทยประดิษฐ์ลูกซองสั้นพร้อมกระสุนปืน1นัด อาวุธมีดยาวประมาณ2ฟุต1เล่มก็เลยควบคุมตัวไปที่สภ.พระประแดงสอบปากคำเพิ่มเติมแล้วก็แจ้งข้อหากันต่อไป นี่แหละครับวัยรุ่น
เออ
เลิกลักแล้วหนึ่งนะ
ค่ะ
ข่าวช่อง8ครบเครื่องเคียงข้างครอบคลุม